มาครับทุกคน ตอนนี้ผมก็มาอยู่เซิร์ฟเลือดนะ ผมลงมาผมก็เจอคนขายปืนข้างผมเลยว่ะ เสียงผมก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะ ผมเพิ่งตื่นไง <coughs> ยังแบบมึนๆอยู่เลย แต่เซิร์ฟมันก็ตอนบ่ายแล้วตอนนี้ผมกลับลงไม่ทัน โอ้ยเสียงกิ้งว่ะ ใส่เซฟก่อนเลยกลัวตก ไปครับ เดี๋ยวผมขอไปดูบ้านคนไทยก่อน เขาเล่นกันเยอะจัดเลยหลังเนี้ย ผมว่าต้องไปเสิร์ฟสักหน่อยละ วายลูกซองมา
Nice. Follow me.
<laughs> ใครไม่รู้ แต่มันแต่มันลดราคากลเบาให้ผมไง แบ่งปืนไปแล้วกัน เอ้าหายไปละ นี่ไงแล้วเราก็ได้ครบเซตมาละ อุ้ย ไม่นะ เพิ่งได้ของมาจะตกแล้ว ไอชึบ นี่ <laughs> เฮ้ยตรงนั้นนอนว่ะ เฮ้ย จะมีจะมีเกาะ กระโดด กระโดด เป้า เฮ้ย เพื่อนเราปะน่ะ เราไม่มีบันไดด้วยไง โหต้องการเพื่อนว่ะ เพื่อนไปไหนแล้ววะ โอ้เพื่อนกลับไปละ ตายก็ตายชิบหายเลย ชิบหายแล้ว นี่ไง เฮ้ยแล้วพี่ชายผมชุบเลยว่ะ ไอ้ยืยมันเห็นวะเนี่ย นี่ไง เฮ้ยหนามเพียบเลย อุ้ยมีเหล็กมีกำด้วยว่ะต้องการพอดีเลย พี่กูตาย โอ้โหมึงลื้อข้ามได้ยังไงวะเนี่ย ชิบหายแล้ว ไอ้เชย โอ้โหไม่ทัน เฮ้ยวิ่งตามผมมาว่ะ เรียบร้อย ตามมาทำไม ไปครับต้องรีบไปยังไม่ได้ฟาร์มห้องเลย ผมว่าของน่าจะไม่มีแล้วว่าห้อง น่าต้องไปเขียวล่างเลยอะ มาผมมาซื้ออีกกระบอกนึงละ <laughs> โคตรเปลืองอะเซิร์ฟเนี้ยเปลืองจัด อันนี้ออกสวย ไปแล้วมันยังยิงกันในเมือง เดี๋ยวเจอผม ไปครับ อันนี้ผมก็พักมาไปสองสามชั่วโมงกว่าๆแล้วนะ เพราะว่ามันไม่มีคนเลยไง ผมไม่มีใครให้ยิง ห้องก็โดนตัดไปหมดละ ผมก็เลยพักไง แล้วมาอีกรอบนึงก็ตอนนี้เลย airdrop มันก็ใกล้ตกแล้วไง ผมไม่ฟาร์มก็ไม่มีของชิงนะ ต้องรีบไปฟาร์มละ เฮ้ย ใครชักปืนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อหัว
Follow me.
โอ้โหจักรยานมา <laughs> นี่ไง เจอพอดี
Hi there. Don't shoot.
วัยรุ่นฮะวัยรุ่น สี่ เค เฮ้ยเอาว่ะ ทำไมตรงนี้เป็นแค่นี้วะ โอ้โหส่องไม่ได้อีกขาดถังสิบลูก แล้วผมก็ไม่มีไง มาแล้วตรงนู้น <laughs> จะตายไปเนี่ย ไปได้ปืนอีกกระบอกนึง ไปฟาร์มห้องละตรงนี้เถื่อนจัด ผมว่าไปเริ่มตรง ท่าเรือนี้น่าจะดีผมมีบัตรฟ้าไง เฮ้ยทุกคน เหมือนผมจะโดนส้นตีนเข้าแล้ว โอ้โห เวนเอ้ย ไม่เป็นไรครับไปใหม่ โอ้มันกลับมาแล้ว แอบแอบหนีแอบ เอาดิเอาดิยิงดิ เฮ้ยกูจะตายเหี้ยกูตายจริงเลย โอ้โห เยอะจัด เรียบร้อย อุ้ยเชี่ย โอ้ย ชื่อเขียวเต็มเลย ไม่มีแค่ผงว่ะ ชิปแล้วไง หน้าผม โอ้โหเพียบเลย <laughs> มากันครบจัด โอ้โหเชื่อไม่ทันว่ะ ชิบหายแล้วเยอะจัด โอ้โหเรียบร้อยเลย ถ้าผมยิงไอ้พวกนี้ได้ผมรวยอ่ะบอกเลย ชิบหายแล้วมันเห็นผมแล้ว โอ้โห เสือมาแล้ว มาแล้วหนึ่ง พร้อมยังไอ้หลัง มึงเอาพกมาเหรอ ชิบหายแล้วผมยิงเพื่อนมัน ไปไปลุยลุย โอ้โห ไม่ไหวว่ะ โอ้โห เยอะ เยอะจัด โอ้โห เยอะจัด กระสุนเหลือสิบห้า โอ้โห ไม่ไหวจริงว่ะ กระสุนหมด เอาว่ะ ออกไปหนึ่ง วิ่งแล้วจ้า ไปแล้วจ้า สวยเลย มาอีกตัวนึงว่ะ อุ้ย ชักไม่ได้ สวยเลยได้เกาะมาครบ ผมต้องกลับแล้วอย่างนี้ ผมไม่มีมาโครได้ไง ต้องมาตั้งดึงเองว่ะ ลวงไปหนึ่ง เอ้า ยิงเยอะไม่ได้กระสุนจะหมด นี่ไง หนูกำลังเสริมผม มา เอางั้นให้ตายกันไปข้าง โอ้ย เอ้า ยาหมด เฮ้ย airdrop อีกห้านาทีผมตายไม่ได้ ฮะ มันยิงได้ไงวะ <laughs> ผมมึนเลย กระสุนผมหมดแล้วทุกคนผมต้องกลับว่ะ ยาก็หมดแล้วไง อีกแล้วมันยิงไงวะ ชุบมือผมจะหมดแล้ว มันบั๊กยิงเหรอ เฮ้ยอันนั้นแปลกจริงว่ะเดี๋ยวผมต้องไปดูย้อนหลังละทำไมมันยิงผมได้วะแปลกจริงแปลกจริงอย่างนี้ไปเดี๋ยวผมให้ทุกคนช่วยดูแล้วกันมันยิงได้ไงวะ แม่งงงจัด มันชักเกินไปแล้วหัวหน้า เว้ยแล้วเขามาว่ะ ไม่ใช่ตัวนี้ว่ะ ตัวนี้บ้าที่ยิงผมกี้ อันนี้กอไก่คนไทยไม่ใช่ เฮ้ย กูชิบหายละมาไกลบ้านเกินลืมดูแมปเลย เม็ดเดียวผมร่วง <laughs> เก็บเก็บเก็บ <laughs> เก็บยันจักรยานอะตอนนี้ เฮ้ยเลือดเด้งเหรอ เอาว่ะเลือดเด้งก็มา ใช่ปะ ไม่รู้ว่าใช่เปล่าพี่แกไม่ได้ดิส ผมรู้สึกว่ายิงไว้เยอะจัด ไปพี่คนละคัน <laughs> ขึ้นได้ปะน่ะ เอาว่ะเหมือนมีของ เฮ้ยเอาว่ะ แคปแคปจอเลยไอ้เหี้ยใช่มึงจริงปะเนี่ย ภาพสวยๆ capture ไปแล้วเจ้า ไม่อยู่แล้วใครอยู่ก็แปลกแล้ว เอ้า ได้แอร์แบบงงๆ เจ็บเจ็บเจ็บกลับก่อนกลับก่อนอันตราย เฮ้ยเพกาซัสวันแรกว่ะ เอาจัดเจอคนรวยแล้ว เอาไปกิน เอาไปกิน ไปครับทุกคนกลับบ้านกัน เดี๋ยวให้พี่แกมาเอาของกลับไปดีกว่า ผมน่าจะขนไม่หมดไง เอาว่ะเจอรุ่นใหญ่รุ่นโต บวกกันข้างหน้า เฮ้ย อุ้ยกระตุก เฮ้ยมึงว่าไงเนี่ย เอาว่ะของเต็ม
Follow me.
ขึ้นจักรยานก่อนละเดี๋ยวตาย ไปครับไปข้างบนกัน ข้างบนเหมือนเห็นบวกกันอีกตี้หนึ่งชิบหายแล้วพี่ผม ตัวมาปะเนี่ยล่วงหมด ผมอยู่ตรงนี้นานผมตายแน่เลย เอ้า หาย
Follow me.
พี่คิวมาทีเก็บหมดแล้วปะเนี่ยกลับกลับกลับโอ้หาไม่เจอ ไปละน่าจะเป็นตัวนอนไม่น่ามีของครับทุกคนกลับบ้านก่อนดีกว่าโหแบ็คหมดจักรยานผมไปไหนวะเอ้าหายมาครับในที่สุดแล้วก็ถึงบ้านที่เรียบร้อยละเซิร์ฟนี้ผมก็จะแจกบ้านนะครับทุกคนผมไม่น่าเล่นต่อละเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำคลิปเซิร์ฟคูณเลยไงเซิร์ฟคูณผมก็ให้น้องๆลงไปฟาร์มรอละผมไม่ได้แบบทำต้นเกมนานไงก็เลยมาลงมาเล่นสักหน่อยไปละเซิร์ฟนี้ก็จะแจกรหัสแล้วนะรหัสเก้าเก้านะทุกคนอยู่ท่าเรือด้วยตรงนี้เลยผมแจกไว้เซิร์ฟน่าจะเดี๋ยววันพรุ่งนี้แหละมั้งไม่รู้ว่าตัดหนึ่งวันอะไปละครับ